ครูสลายิ่งฟังยิ่งชอบ ชอบในต้นทุน นี่เสียงจากปากครูสลา มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ยินคำนี้จากปากครูสลานะครับ แต่ช่วงที่ครูสลากำลังสอนและแนะนำนั่นได้พูดถึงต้นข้าวด้วยครับ แสดงว่าต้นข้าวอยู่ในใจครูสลาแน่ ไม่นั้นไม่ยกมากล่าวถึง น้องปลื้มเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่สร้างความประทับใจอย่างมากในรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวันสามสิบเอ็ดโดยนำเสียงที่มีเอกลักษณ์และเรื่องราวสู้ชีวิตที่กินใจผู้ชมครับ เส้นทางในรายการดวลเพลงชิงทุน น้องปลื้มก้าวเข้ามาในรายการด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนคือ หาเงินทุนเพื่อไปจุนเจือครอบครัว และใช้เป็นทุนการศึกษา น้องปลื้มได้แชมป์โดยการร้องเพลงจดหมายจากแนวหน้า เอฟ ซี รายการดวลเพลงชิงทุนได้คอมเมนต์ไปทางเดียวกันว่าน้องเก่งจริงๆสำหรับเพลงจดหมายจากแนวหน้า เอฟ ซี หลายคนฟังวันนี้แล้วคิดถึงยอดรัก ครูสลาได้ยกมาเปรียบเทียบกับยอดรักสลักใจ คุณวุฒินำไปเปรียบเทียบกับตำนานอย่างยอดรักสลักใจนั้น ถือเป็นคำชมที่สูงค่าและน่าสนใจมากในเชิงวิชาการดนตรีลูกทุ่งครับ หนึ่ง เนื้อเสียงและทางร้อง ความนุ่มนวลแต่มีพลัง ยอดรักสลักใจมีฉายาว่าพระเอกลูกทุ่ง เพราะเสียงที่หวานนุ่มและฟังเพลิน น้องปลื้มมีลักษณะการออกเสียงที่คล้ายกัน คือไม่ได้ใช้การตะเบงหรือพ่นไฟแบบสายประกวดจ๋า แต่เลือกใช้เสน่ห์ของเนื้อเสียงเป็นตัวนำ การเอื้อนที่พอดี ครูสลามักจะเน้นเรื่องการเอื้อนที่ไม่ล้นจนเกินไป น้องปลื้มมีการเก็บรายละเอียดคำร้องที่สะอาด คล้ายกับต้นฉบับยอดรักที่ร้องอะไรก็ฟังดูง่าย แต่ทำตามยาก สอง การสื่อสารอารมณ์ ร้องเหมือนเล่าเรื่อง จุดเด่นของยอดรักคือการร้องเพลงเหมือนกำลังคุยกับคนฟัง น้องปลื้มมีทักษะนี้คือการส่งอารมณ์ผ่านสีหน้าและแววตาที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ประดิษฐ์จนเกินงาม ทำให้คนฟังรู้สึกเอ็นดูและเข้าถึงเพลงได้ทันที สาม ลายเซ็นของลูกทุ่งแท้ ในยุคที่เด็กสมัยใหม่มักจะติดการร้องแบบสตริงหรือ อาร์ แอนด์ บี มาปน แต่น้องปลื้มกลับมีกลิ่นอายลูกทุ่งโบราณที่ชัดเจนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูสลาพยายามตามหามาตลอด เพื่อที่จะสืบทอดจิตวิญญาณเพลงลูกทุ่งมาตรฐาน แบบที่ยอดรักเคยทำไว้ สี่ สไตล์การร้อง น้องปลื้มมีเสียงที่ใสและมีความจริงใจ ห้า เสน่ห์มัดใจคนดู ความสุภาพอ่อนน้อมและความกตัญญูที่แสดงออกผ่านรายการทำให้เขากลายเป็นขวัญใจแม่ยก และผู้ชมทางบ้านอย่างรวดเร็วครับ ทำไมครูสลาถึงชอบในต้นทุนของน้องปลื้ม ต้นทุนทางเนื้อเสียง ครูสลามักจะให้ความสำคัญกับเนื้อเสียงที่สวรรค์ประทาน น้องปลื้มมีเนื้อเสียงที่มีความหนาแต่ใส มีความกังวานแบบลูกทุ่งแท้ วิเคราะห์ เสียงของน้องไม่ได้มาจากการฝึกเลียนแบบใคร แต่เป็นเสียงที่ออกมาจากธรรมชาติ ซึ่งครูสลามักจะบอกว่าเสียงแบบนี้สอนกันไม่ได้ มันคือต้นทุนที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ต้นทุนทางอารมณ์และความสื่อบริสุทธิ์ คำว่าชอบในต้นทุนของครูสลา มักจะรวมถึงความกตัญญูและแววตาที่สื่อสารออกมา วิเคราะห์ เวลาปลื้มร้องเพลง ความรู้สึกมันจะนำทางเทคนิคเสมอ เขาไม่ได้ร้องเพื่อโชว์พลัง แต่ร้องเพื่อเล่าเรื่องและสู้เพื่อครอบครัว ความสื่อบริสุทธิ์ในใจนี่เองที่ส่งผ่านมาถึงน้ำเสียงทำให้คนฟังและครูสลาสัมผัสได้ถึงความจริงใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเพลงลูกทุ่ง ต้นทุนทางสติและการควบคุม น้องปลื้มเป็นเด็กที่มีความนิ่งสูงมากบนเวที วิเคราะห์ แม้จะเจอโจทย์ยากหรือคู่แข่งที่เก่ง แต่น้องปลื้มไม่เคยเสียอาการ นี่คือต้นทุนทางสติปัญญาและการคุมอารมณ์ ซึ่งครูสลาเล็งเห็นว่า นี่คือคุณสมบัติของศิลปินมืออาชีพ ที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลในอนาคต วิเคราะห์ ทำไมครูสลาถึงยกชื่อต้นข้าวมากล่าวถึงตอนสอนน้องปลื้ม หนึ่ง. การเป็นต้นแบบของคนมีต้นทุนดี The Gold Standard ต้นข้าวสุปรียาคือนิยามของคำว่าครบเครื่อง ทั้งหน้าตา บุคลิก และที่สำคัญที่สุดคือเนื้อเสียง ครูสลาอาจมองเห็นจุดร่วมบางอย่างระหว่างปลื้มกับต้นข้าว นั่นคือมีต้นทุนเสียงที่เป็นธรรมชาติ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจ หรือคาริสมาตั้งแต่คำแรกที่เปล่งออกมา สอง. การเปรียบเทียบเพื่อชี้ทางสว่าง ครูสลามักจะยกตัวอย่างรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จมาเพื่อให้นักร้องรุ่นหลังเห็นภาพว่า ต้นข้าวมีความละเมียดละไม มีความเป็นอาชีพ และใช้ต้นทุนที่มีสร้างภาพจำจนเป็นธิดาลูกทุ่ง น้องปลื้มมีต้นทุนที่ดีเยี่ยมไม่แพ้กัน แต่ต้องรู้จักเจียระไนและรักษามาตรฐานเหมือนที่ต้นข้าวทำได้ วิเคราะห์ ครูต้องการบอกปลื้มว่าเธอน่ะมีของดีเหมือนรุ่นพี่ต้นข้าวแล้วนะ อยู่ที่ว่าจะต่อยอดมันออกมาได้คมชัดแค่ไหน สาม. ความรักและเอ็นดูในฐานะศิษย์เอก เป็นที่ทราบกันดีว่าต้นข้าวสุปริยาคือหนึ่งในเพชรเม็ดงามที่ครูสลาภูมิใจมาก การที่ครูเอ่ยชื่อใครสักคนหนึ่งออกมาในรายการบ่อยๆ แสดงว่าคนคนนั้นคือบรรทัดฐานหรือเบนช์มาร์กที่ครูใช้วัดคุณภาพ การยกชื่อต้นข้าวมาจึงเป็นการให้เกียรติน้องปลื้มว่า เธออยู่ในระดับที่ฉันสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับตัวท็อปอย่างต้นข้าวได้ สรุปได้ว่าการที่ครูสลาพูดถึงต้นข้าวในวันที่กำลังสอนน้องปลื้ม มันคือการส่งสัญญาณว่ามาตรฐานของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะต้นข้าวคือสัญลักษณ์ของศิลปินที่เป็นแบบอย่าง ทั้งในเรื่องระเบียบวินัยและเสน่ห์บนเวที คำสอนของครูในวันนั้นจึงไม่ใช่แค่การติชมเพื่อผ่านไป แต่มันคือการวางเป้าหมาย ให้น้องปลื้มเดินไปถึงจุดที่รุ่นพี่เคยทำไว้ ต้นทุนที่ฟ้าประทานมา บวกกับความกตัญญูที่กินใจคนดู จะเป็นแรงส่งสำคัญที่ทำให้ชื่อของภูมิระพีพันทอง เข้าไปนั่งอยู่ในใจแฟนเพลงทั่วประเทศ เช่นเดียวกับที่ต้นข้าวสุปริยาเคยทำได้ ติดตามผลงานของน้องปลื้มและร่วมเป็นกำลังใจให้ดาวดวงใหม่ดวงนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ สุดท้ายนี้ การที่ครูสลาเอ่ยชื่อของต้นข้าวสุปริยาในวันที่กำลังสอนน้องปลื้ม มันไม่ใช่เพียงแค่การยกตัวอย่าง แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า ครูได้มองเห็นเพชรเม็ดงามที่มีคุณสมบัติคู่ควรกับมาตรฐานระดับธิดาลูกทุ่ง คำว่าชอบในต้นทุนจึงเป็นยิ่งกว่าคำชม เพราะมันคือการยอมรับในเนื้อเสียงที่สื่อบริสุทธิ์ และรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่น้องปลื้มพกติดตัวมาตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขึ้นเวที วันนี้น้องปลื้มอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นผู้แข่งขันที่มีต้นทุนดี แต่ด้วยคำชี้แนะจากครูสลา และการมีรุ่นพี่อย่างต้นข้าวเป็นแบบอย่าง เชื่อได้เลยว่าในอนาคตอันใกล้ เราจะได้เห็นภูมิระพีพันทอง เติบโตขึ้นเป็นศิลปินคุณภาพ ที่สืบสานตำนานลูกทุ่งไทยได้อย่างสง่างามแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ฟังน้องปลื้มร้องเพลงแล้วรู้สึกถึงต้นทุนที่ครูสลาพูดถึงเหมือนกันไหมครับ หรือมีช็อตไหนที่ดูแล้วประทับใจที่สุด คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ